วันหนึ่งมีการก่อตั้งศาลว่าการสำหรับสัตว์ป่าขึ้นในป่าลึก สัตว์เกือบทุกประเภทมารวมตัวกันเพื่อดูการตัดสินคดีที่ศาลในวันนั้น คุณหญิงไก่อยู่ที่โต๊ะกำลังเขียนคำร้องเรียนทีละข้อ เธอสวมแว่นตาเพื่อให้แน่ใจว่าจะไม่เกิดข้อผิดพลาด นี่เป็นการตัดสินคดีลูกหมู3ตัวกับหมาป่าจอมวายร้าย เธอเขียนลงบนแผ่นกระดาษที่อยู่หน้าเธอ ณ ตอนนั้นเอง ทุกคนกำลังรอผู้พิพากษานกแก้วด้วยความตื่นเต้นเพราะตั้งแต่ศาลว่าการสำหรับสัตว์ก่อตั้งขึ้นก็มีผู้พิพากษานกแก้วเป็นผู้ตัดสินว่าผู้ใดถูกผู้ใดผิด หลังจากนั้นสักพักสัตว์ใหญ่แห่งครอบครัวป่านั่นก็คือเหล่าช้างเป็นผู้พาลูกหมู3ตัวเข้ามา ปอกี้ ทอกี้และเกอร์กี้กระโดดลงมาจากหลังช้าง ส่วนช้างอีกตัวก็พาหมาป่าที่อยู่บนหลังเข้ามา แน่นอนว่าเมื่อสัตว์ทั้งหลายเห็นหมาป่าพวกเขาก็หวาดกลัวแต่ภายหลังผู้พิพากษานกแก้วก็มาถึง เขาลงเกาะที่ขอนไม้และอยู่สูงกว่าทุกคน เหล่าสัตว์ทั้งหมดลุกขึ้นยืนด้วยความเคารพผู้พิพากษาอย่างสูง
สวัสดีสหายป่าทั้งหลายโปรดนั่งลงเถอะ
ในขณะที่นกแก้วกำลังอ่านข้อมูลจากกระดาษหน้าเขาแม่ของลูกหมู3ตัวก็พูดขึ้นทันที เรียนท่านนกแก้ว
เรียนท่านนกแก้ว
หมาป่า
หมาป่า
คือว่า
เขา
เขาพยายาม
จะ
กินลูกของดิฉัน
ลูกของฉัน
โปรดกรุณาอย่าพูดก่อนท่านนกแก้ว
หากผู้ใดพูดก่อนนกแก้ว นกแก้วก็จะพูดตามผู้นั้นเขาต้องดื่มน้ำเพื่อหยุดตัวเอง
โปรดอยู่ในความสงบด้วยครับ
<coughs> เอาละก่อนอื่นมาฟังคำร้องเรียนจากลูกหมู3ตัวกันก่อน สวัสดีครับท่านนกแก้วผมชื่อเกอร์คี้เป็นลูกหมูตัวสุดท้องของครอบครัว ผมอาศัยอยู่ในบ้านฟางที่ผมสร้างเองผมภูมิใจมากครับแต่วันหนึ่งหมาป่าจอมวายร้ายแอบเข้ามาหน้าบ้านและพยายามจะกินผมอ่ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ขอคัดค้าน
ขอคัดค้าน
ท่านนกแก้ว
ท่านนกแก้ว
กรุณาอย่าพูดถ้าไม่ได้รับอนุญาต
โชคดีที่ช้างพ่นน้ำจากงวงให้นกแก้วศาลจึงสามารถดำเนินการต่อไปได้
<coughs> มาฟังครอบครัวหมูต่อเลย ท่านนกแก้วครับหมาป่าที่ท่านเห็นเดินมาอยู่หน้าบ้านไม้ของผมและพยายามจะกินผมเหมือนกัน เขาจึงรีบหนีไปหาพี่ปอกี้เพื่อเอาชีวิตรอด
แต่หมาป่าใจร้ายก็ไม่หยุดครับท่านนกแก้ว เขามาที่บ้านผมด้วย
ตามกฎแห่งป่าแล้วห้ามผู้ใดเข้าไปในบ้านของผู้อื่นโดยไม่ได้รับอนุญาตหรือบอกกล่าวกันก่อน ใช่ใช่ใช่นะสิ
ใช่ใช่ก็ใช่นะสิ
ถูกต้อง
ทำเรื่องร้ายกาจจริงๆ
ทำเรื่องไร้กาจจริงๆ
นกแก้วตีค้อนประธานลงบนโต๊ะเพื่อสยบผู้ที่กำลังส่งเสียง
โปรดเงียบ ทุกคนต้องได้รับการฟังอย่างเท่าเทียมกันสหายแห่งป่าฉะนั้นเราจะมาฟังว่าหมาป่าจะพูดอะไร
ก่อนอื่นสวัสดีเหล่าสัตว์ป่าทั้งหลาย ท่านรู้จักผมดีในนามหมาป่าจอมวายร้าย แต่จริงๆแล้วผมเป็นหมาป่าจิตใจดีมากนะ หมาป่าที่กลืนลูกสัตว์ไม่ใช่หมาป่าดีหรอก
หมาป่าที่กลืนลูกสัตว์ไม่ใช่หมาป่าดีหรอก
ตอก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 โปรดอย่าพูดถ้าไม่ได้รับอนุญาต
ขณะที่นกแก้วกำลังดื่มน้ำหมาป่าจึงเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นต่อ
วันที่เกิดเหตุการณ์ผมตื่นแต่เช้าตรู่ และทานอาหารเช้าที่บ้านครับ
แล้วคุณทานอะไรเป็นอาหารเช้าล่ะ
ผมสอดสตรอเบอรี่ไว้ในใบเฮเซลนัทแล้วทานครับท่าน จากนั้นผมก็ออกไปเดินเล่นในป่าณตอนนั้นผมเห็นบ้านฟางที่หมูเกอขี้สร้าง บ้านหลังนั้นดูไม่มั่นคงเอาเสียเลย ผมเกรงว่าบ้านมันจะพังทันทีและเจ้าลูกหมูจะติดอยู่ใต้ฟาง ผมจึงโผล่หน้าเข้าไปบอกลูกหมูว่าบ้านนี้ไม่แข็งแรงเลยนะ พอเขาไม่เชื่อผม ผมเลยบอกว่าผมจะเป่าลมครั้งเดียวบ้านก็พัง แล้วเขาจึงจะเชื่อผม
แล้วคุณก็เลยเป่าลมหนเดียวแล้วทำลายบ้านเขาหรือยังไง
ใช่ครับท่านผมก็เลยพิสูจน์ให้ลูกหมูที่ไม่เชื่อได้เห็นว่าบ้านของเขาไม่ปลอดภัย จากนั้นกระผมก็เห็นกระท่อมไม้หลังเล็กที่อยู่ห่างออกไปอีกหน่อย พอผมเข้าไปใกล้ผมก็รู้ว่าบ้านหลังนี้ไม่แข็งแรงเหมือนกัน ยิ่งไปกว่านั้นคราวนี้มีหมูตั้งสองตัวอยู่ในบ้าน ใช่นั่นคือบ้านของผมและน้องผม
และน้องผม
กลัวคุณและคุณก็มาหาผม
กลัวคุณแล้วคุณก็มาหาผม
ได้โปรดเถอะอย่าขัดจังหวะคนอื่น
ขอโทษครับคุณหญิงไก่ เล่าต่อไปได้หมาป่า
ดูสิกระท่อมนี้ไม่แข็งแรงฉันจะเป่าฟืดฟาดและทำลายบ้านเธอทิ้งซะผมพูดอย่างนั้นผ่านหน้าต่างแล้วผมก็เป่า กระท่อมก็ถูกทำลาย
คุณก็เลยเป่าฟืดฟาดเพื่อแสดงให้ลูกหมูสองตัวเห็นว่าบ้านที่พวกเขาสร้างจะทำอันตรายกับพวกเขา
ใช่แล้วครับท่านนกแก้ว
แล้วลูกหมูก็คิดว่าคุณทำลายบ้านพวกเขาเพื่อที่จะกินเขา ใช่แล้วครับท่านนกแก้วเขาตั้งใจจะกินเรา
นกแก้วต้องการพิจารณาสิ่งที่เจ้าหมูและหมาป่าพูดอย่างละเอียด เขาจึงทะยานขึ้นฟ้าและไปหยุดอยู่บนก้อนเมฆ นี่เป็นสถานที่แห่งการสะท้อนความคิดของเขา ในระหว่างนั้นเหล่าสัตว์ป่าก็เฝ้ารอในป่าเพื่อดูว่าใครจะได้รับตัดสินให้ถูกและผิด ฉันว่าลูกหมูพูดความจริงนะ ฉันไม่เคยเจอหมาป่าใจดีมาก่อนเลย
ฉันคิดว่าหมาป่าพูดความจริงนะเขาจะกินลูกหมูไปทำไมเมื่อเขาอิ่มแล้วอะ
นั่นสินะ จริงๆด้วย
ในที่สุดนกแก้วก็ทำการตัดสินใจและบินกลับลงมาจากก้อนเมฆสะท้อนความคิด เขาไปเกาะบนขอนไม้อีกครั้งทุกคนรอฟังการตัดสินใจของนกแก้วอย่างตื่นเต้น
ฉันตัดสินใจได้แล้วโดยยึดตามกฎกติกาแห่งป่านั้น ช่วยจดด้วยคุณหญิงไก่ ในชีวิตแห่งป่านั้นเราไม่เคยเห็นหมาป่าทำดีเลย
เราไม่เคยเลย
ไม่เคยเห็นจริง
ไม่เคยเลยไม่เคย
เราไม่เคยเห็นเลยจริงๆไม่เคยเห็น
แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าหมาป่าไม่อาจทำดีได้ นั่นสิจริงด้วย
ใช่จริงถูก
แล้วฉันก็คิดว่าจริงๆแล้วต้นเฮเซลนัทกับสตรอเบอรี่ไม่ขึ้นในป่าของเรานะ ใช่จริงด้วย
ป่าของเราไม่มีต้นเฮเซลนัทและต้นสตรอเบอรี่
หมาป่าผู้โกหกว่าเขาทานอะไรต้องกระทำผิดในเหตุการณ์นี้แน่นอน การตัดสินใจของฉันคือให้หมาป่าไปสร้างบ้านใหม่แข็งแรงให้กับลูกหมูทั้งสองซะเมื่อทำเช่นนี้แล้วในฐานะที่เขาเป็นหมาป่าเพียงตัวเดียวที่ทำความดีในป่าเขาจะได้เป็นตัวอย่างแก่หมาป่าตัวอื่นๆ
ขอบคุณครับท่านนกแก้ว
การตัดสินคดีลูกหมู3ตัวกับหมาป่าจอมวายร้ายเสร็จสิ้นแล้ว
ดังนั้นเหล่าสัตว์ป่าทั้งหลายจึงเข้าใจว่าใครถูกและใครผิด ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาทุกคนจึงอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขด้วยการปฏิบัติตามกติกาแห่งป่า